ไม่ยอมเข้าอ่ะ
ไปไหนครับ
ไปงานครับ
นี่อยู่บนไหนเนี่ย
ไปอยู่บนรถไฟฟ้าครับดูครับใช้ไม่เป็นครับ ใช้ไม่เป็นครับ
ไงรถไฟฟ้าครั้งแรก
ก็ ดีอ่ะ นั่นเขายังใช้ไม่เป็นเลย
ไหนชูบัตรดิชูบัตรดิมีบัตรเหรอ
อันนี้ก็ไม่เป็นหรอก
นี่รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ไปงานนั้นเนี่ยรถไฟฟ้ามาหานะเธอนั่งรถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามาหานะเธอครับ
สองนิ้ว
สี่นิ้ว
น้ำตกคูดาวดันถึงนี่เลยวะ
เอาอีกแล้วตลอด
สู้สู้สู้เลยมึงนะ เก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายในนู้นบ้างเหรอ เขาถือไว้นะ คนเดินแล้วออก
ไอ้คนคนเดินได้ออก
ไม่ใช่เหรอ นี่มันล่วงมันล่วง
ไอ้เอาห้อยไว้ดิที่ห้อยมีอ่ะ
ทุยไอ้ที่
สถานีต่อไป อารีย์ Next station อารีย์
โอ้ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ กลัวไหมครับ
หนึ่งนิ้ว
อารีย์
ฮะ ใครบอกอะไรวะฮะ
ตูมตูมตูม
สถานีต่อไปสนามบินบางแค
ทุย โอ้สว่างโล่ง
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Victory Monument.
คนเยอะรู้สึก
ขณะนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วครับ กำลังไปงาน
ไปที่ไหนครับ
ไม่รู้ ไปไหนยังไม่รู้เลย ครับแบตแบตหมดแล้วครับ แบตหมดแล้วครับนี่ take สุดท้าย take สุดท้ายแบตหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว take สุดท้ายเจอกันที่งานเลยแล้วกัน
ไปข้างหน้า
แบตหมดแล้วครับเจอกันที่งาน
เราก็แต่งตัวกันตั้งแต่สี่โมงเย็นครับ ไม่รู้จะเล่นแดกไม่รู้จะเล่นกี่ทุ่มครับข้าวก็ยังไม่ได้แดกครับ
ตอนนี้นักร้องเขาร้องอยู่ นักร้องเขาเบิร์มเลยตัวเอง
นี่มาทำหน้าที่อะไรเนี่ย
ฮะอ๋อ
มาทำหน้าที่อะไร
คอนวอยนะจากนักร้องมาเป็นคอนวอยแล้ว
โอ้ย ยิ้มหน่อย หันหลังหน่อย แยกไปนั่งนี้เลย เฮ้ยหนุมานหายไปไหนวะ หนุมานหายไปไหนวะ
ตายอยู่นี่ไงเรา จังไร
ดูชุดครับดูชุดว่าหัวจดหาง เนียบเนียบ